สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ค่ำคืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนที่น่ายินดีนะ นะครับเราจะมาลุ้นดูนะครับว่า แมตช์ที่สองนะที่เอราวัณกาดิเย่มีรายชื่อในสโมสรล็องเนี่ย คือคืนนี้นะครับเวลาห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกา นะครับซึ่ง ล็องนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรโอแซนะในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส มีรายชื่อเอราวัณกาดิเย่ครับ อยู่ในทีมด้วยนะครับชุดใหญ่นะ นะครับอันนี้เป็นแมตช์ที่สองแล้วนะครับแมตช์แรกในศึกเฟรนช์คัพนะที่ผ่านมาเนี่ย แมตช์นั้นเป็นแมตช์แรกนะยังไม่ได้ลงเดบิวต์แมตช์นี้เรามารอลุ้นว่า เอราวัณกาดิเย่จะได้ลงแมตช์แรกกับ ล็องนะครับ หรือเปล่านะครับ ถ้าเอราวัณได้เหยียบเท้าลงใน ลีกเอิงนะครับกับทีมอันดับหนึ่งของลีกเอิงนะครับล็องเนี่ยไม่ใช่ทีม ธรรมดานะครับ ตอนนี้คะแนนนำอันดับหนึ่งนะครับเหนือ เป เอส เช นะ นะครับถือว่าเป็นเป็นสโมสรที่ชั้นนำของโลก นี่เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากเลยนะ แต่บ้านเราเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องฟุตบอลเจ็ดคนของเยาวชน อันนั้นก็ดีครับ เราพูดไปพูดถึงเรื่องน้องๆที่กำลังฝึกนะฮะในเจลีก นะครับเรื่องดีครับพูดเรื่องเยาวชนน่ะดี แต่แต่เราต้องพูดง่ายๆว่าเราต้องควบคุมความคิดของเรานะครับ อย่าอย่าคิดเลยเถิดมาถึงชุดใหญ่นะ เราต้องมีวินัยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีวินัยเราไม่ไม่รู้กฎ ของ Quaternity เนี่ย เราจะมองฟุตบอลผิดพลาด และเราจะไม่ประสบความสำเร็จครับ เยาวชนก็เยาวชน นักเตะอย่างเจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปักนะครับเสกสรรราตรีคณะคำยก แคเรนตราไรอันนะครับชนภัทรบัวพันธ์เนี่ย ผมก็ชื่นชมมาตลอดไม่ใช่ผมไม่ชื่นชมนะแต่ผมไม่คิดเลยเถิดถึงขั้นใจน้องเขาขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งสำหรับ Quaternity สี่ข้อในระบบฟุตบอลเนี่ย มันผิดกฎครับ น้องๆเขาต้องถึงคลาสระดับเอเชียหรือไปค้าแข่งในสโมสรใหญ่ เราต้องเข้าใจว่าต้องให้สโมสรใหญ่เนี่ยเป็นคนฝึกเด็กเราไม่ใช่เราฝึกเด็กเอง ต้องให้น้องๆไปฝังตัวอยู่ในทีมสโมสร ถ้าเราอยากจะชนะเอเชียเราต้องไปฝังตัวในญี่ปุ่น ถ้าเราอยากจะจะจะไปฟุตบอลโลกเราต้องเอาเด็กเราไปฝังตัวในยุโรปให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะไปลีกเบลเยียม นิโก้นิโคลัสมิโคสันตอนนี้นะครับอยู่ลีกเยอรมัน ตอนนี้เรามีพิรวัตรฟินบาวอยู่ลีกเยอรมันครับ และเป็นตัวทีมชาติเยาวชนของเยอรมันด้วย ระวังให้ดีนะครับเอราวัณกาดิเย่ตอนนี้อยู่ล็อง ถ้าเขาได้เหยียบเท้าลงในพื้นที่ของล็องทีมอันดับหนึ่งของลีกเอิงเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเกิดเอราวัณได้แอสซิสต์หรือได้ยิงประตูขึ้นมาเนี่ย เขาเข้าตาโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเนี่ยยุ่งเลยนะครับ ผมจะบอกแค่นั้นแหละ แล้วมันจะเป็นเรื่องตลกร้ายที่สุดในโลก ที่เอราวัณกาดิเย่นะมีคุณแม่อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ย เพียงเขามีคุณพ่อเป็นคนฝรั่งเศส ตามกฎหมายไทยพรบสัญชาติปี สองพันห้าร้อยแปด บุคคลใดมีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไทย บุคคลนั้นเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีศักดิ์และสิทธิ์ทุกประการเหมือนคนไทยเหมือนท่านเหมือนผมเนี่ย เอราวัณมาเล่นกับ ยู ยี่สิบสาม ของเรามาเล่นกับนะครับ ยู ยี่สิบ ของเรา ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยสองปีแล้ว มันน่าเศร้าที่สุดตลกร้ายที่สุด นะครับตั้งแต่เขาอยู่โอลิมปิกลียงทีมชั้นนำของลีกเอิงอ่ะ ตอนนี้โอลิมปิกลียงอยู่อันดับห้าของลีกเอิงครับ และจะว่ายังไงครับตอนนี้เอราวัณไปอยู่ทีมอันดับหนึ่งก็คือลองแล้วจะเอายังไงอีกนะครับช้างศึกของเราจะเอายังไง และยังมีแอนเดียนสคอกมานะตัวทีมชาติสวีเดนทีมเยาวชนที่มีศักดิ์ศรีไม่แตกต่างจากเอริกคาวเลยแม้แต่น้อย เขาอยู่มันโม่นะครับทีมอันดับหนึ่งของสแกนดิเนเวียนะครับ และยังมีสกอตคอนสเตเบิลนะ ตัวทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์ นะครับมีอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดตัวทีมชาติเยาวชนสวีเดน นะครับมีซินวาแม็กเซส wonderkid ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ไม่ใช่หรือครับ แอนโทนีฮัดสันคุณได้ยินผมพูดไหมเนี่ย เราจะไปฟุตบอลโลกกันไหม นะครับเรามีนโยบายอะไรกันพัฒนาเยาวชนก็พัฒนาไปครับเรื่องเยาวชนไม่เกี่ยวกับทีมชาติชุดใหญ่แฟนบอลไทยทั่วประเทศนับล้านล้านคนเขารอคอยคำตอบว่าจะไปไหมฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ถ้าจะไปแล้วคุณไปดึง ยู ยี่สิบสาม ดึงเด็กในไทยเราขึ้นมาติดทีมชาติทำไม นะครับ ทำไมเราไม่เอาเฉพาะสุพนัทเหมือนตานะเจ้าเช็คที่อยู่เจลีก เอาพี่เจเอาพี่อุ้มที่คลาสถึง นะครับเอาเบนเดวิดที่มีฝีเท้าเขาเคยอยู่อังกฤษเนี่ยเขาเล่นบอลยุคใหม่ได้ เอาเจ้ากันธนวัฒน์นะเคยเล่น ในยุโรปเนี่ยเขาสามารถเข้ากับทีมได้เอานิโก้ เอาจุลธานเข็มดีเอาพิรวัตรฟินบาวมายืนคู่ตรงกลางเนี่ยทำไมไม่เรียก นะครับ เฟลิกพาร์เคนะทำไมไม่เรียกอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด นะครับแดนรับทำไมไม่เรียกสกอตคอนเซเบิล นะครับแดนหน้าเรามีจูดเบลแล้วปีกซ้ายปีกขวาทำไมไม่เรียกแม็กเซสกับเอราวัณมา ทำไมเราไม่เสริมแกร่งให้กับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาครับถ้าทีมนี้ไปฟุตบอลโลกแน่ครับ คุณติดอะไรอยู่แล้วคุณไม่ทำกันน่ะ หรือกลัวหรือกลัวเด็กในไทยลีกของเราไม่ได้เล่นหรือกลัวเด็กภายในก็เล่นไปสิครับ เอ เอฟ เอฟ อ่ะ แข่งไปสิครับซีเกม เอ เอฟ เอฟ เล่นไปสิครับ เดี๋ยวสักหน่อยนึงอ่ะฟีฟ่าเขาคงจะมาจัดทัวร์นาเมนต์อาเซียนให้เราแล้วก็เอาเด็กภายในเราเล่นเข้าไปครับเล่นเข้าไปเถอะแต่ขอได้ไหม ขอทีมโปรเพื่อมีทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เท่านั้นน่ะ ให้แฟนบอลไทยมีความสุขบ้างครับ ให้มันสมเหตุสมผลบ้าง ถ้าไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะผมคนมีความรู้น้อยนิดเนี่ย ผมมีธรรมนูญฟุตบอลให้ครับ และคุณจะร้องอ๋อเลยนะ หรือจะผมไปแปลภาษาอังกฤษก็ได้นะผมจะเอาไปผมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มเลย ไม่ต้องห่วงครับครอบครัวผมอะ รักใคร่กันพี่น้องอะ ถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้มันมีคุณภาพเท่ากับวิทยา วิทยานิพนธ์ปริญญาโทปริญญาเอกผมก็ทำได้ครับ น้องๆผมพอช่วยผมได้ นะครับทำให้เกิดความหวังกับทีมชาติไทยเราเถอะครับ มันไม่มีเวลาแล้วครับตอนนี้หลายคนมาบอกว่าคุณภคินทำไมพูดหนักพูดจิ้มอย่างเลย ไม่ได้ครับตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วครับ ฟุตบอลโลกปีสองพันสิบเราต้องเตรียมทีมห้าปีครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับถ้าเราไม่รีบทำเนี่ย มันจะติดขัดมันจะไปเกิดปัญหาไปใหญ่ ถ้าเราต้องการส่งเสริมนะครับอัพมูลค่านักเตะเราภายใน หรือส่งเสริมเด็กภายในเราให้อยู่ในทัวร์นาเมนต์ในเวฟซีเกมเท่านั้นครับ เราจะเอานะครับนักเตะคุณภาพ อะคาเดมี่หรือทีมภายในบ้านเราไปแข่งกับชาวโลกเขาเลยมันสู้ยังไม่ได้ครับ เราต้องการเงินการทองมาพัฒนาอีกเยอะ เราต้องมุ่งหน้าไปสู่ฟุตบอลโลกปลุกกระแสฟุตบอลไทยให้ตื่นก่อน และให้เกียรตินะครับให้นะครับสิทธิของนักเตะไทยเราที่อยู่ต่างประเทศให้สมกับเขาที่เป็นคนไทยด้วยครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เราควรจะทำ และคืนนี้นะครับยังน่าตื่นเต้นอีก อีกเรื่องหนึ่งนะ จูดซุนซับเบลครับ ศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของเราตอนนี้ ตอนนี้จูดเบลถูกวางตัวเป็นกองหน้านะครับความหวังของคนไทยแน่นอนครับเพื่อสืบทอดตำแหน่งศูนย์หน้าในยุคพศนี้ของเรา นะครับ คืนนี้นะครับ จูดซุนซับเบลมีรายชื่ออีกแล้วครับในทีมตัวจริงอ่ะ นะครับของสโมสรกิบบี้ทาวน์ในลีกสองของอังกฤษเนี่ย ซึ่งนะจะลงสนามกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา นะครับจูดเบลจะแข่งก่อนนะหนึ่งชั่วโมงอ่ะ จูดเบลน่าจะได้ลงสนามแน่นอนครับโดยกิบบี้ทาวน์ต้อนรับการมาเยือนของสโมสรบาร์เน็ตนะครับ ในฟุตบอลลีกทูของอังกฤษนะครับในฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่แหละ คืนนี้ครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เชียร์จูดเบลนะครับ และนะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงลุ้นการเดบิวต์ของเอราวัณกาดิเย่กับ สโมสร ลองส์นะครับต้อนรับการมาเยือนของโอแซในลีกเอิงครับ ไม่รู้ผมจะพูดอะไรผมพูดไม่ออกครับ เพราะว่าบอลระดับบอลระดับนี้ มีนักเตะไทยอยู่ แต่ผมต้องต้องมาพูดบอกว่าทำไมเขาไม่ติดทีมชาติมันมันตลก <laughs> ผมหัวเราะไม่ออกจริงๆนะ บอลลีกเอิงบอลอังกฤษเนี่ยจูดเบลอยู่ลีกสองอังกฤษเนี่ย ดึงมาแล้วถูกต้อง แต่ทำไมนักเตะที่อยู่อันดับหนึ่งของลีกเอิงจนป่านนี้เนี่ย ยังไม่ติดทีมชาติไทยทั้งที่เขาอะ เอราวัณมีชื่ออยู่ใน ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามแล้วมาถึงสองปีดองเขาไว้ ผมบอกให้ดึงผมพูดว่าให้ดึงเอราวัณขึ้นชุดใหญ่มาตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีแล้ว นะครับ จนถึงวันนี้เราเสียทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไปถึงห้าแมตช์เนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าแมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์มันมีค่ากับนักเตะที่อยู่ต่างแดนขนาดไหน มันคือโปรไฟล์ของน้องเขาครบสามแมตช์จะเป็นทีมชาติไทย นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทีมชาติอื่นๆในยุโรปดึงตัวน้องเข้าไปติดทีมชาติครับ เราจะเสียเด็กเราไปเด็กอำเภอจอมพระเนี่ย น้องเขากลับมาบ่อยครับมาเล่นอยู่กับน้องๆที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนี่ยคุณแม่เขาคนสุรินทร์ ถ้าผมไปแต่งงานกับคนยุโรป แล้วลูกผมถูกกีดกันแบบนี้เนี่ยบอกตรงใจเขาใจเราคุณลองนึกภาพดูสิ ลูกผมเล่นอยู่ในสโมสรอันดับหนึ่งของลีกเอิงหรือเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก แต่แต่ผมโชคร้ายที่ภรรยาผมเป็นคนอังกฤษเหรอครับ นั่นมันสายเลือดผมนะ นะครับตามกฎหมายลูกผมคือคนไทยนะครับ และทำไมลูกผมเล่นระดับนี้ไม่ติดทีมชาติ และจะตอบคำถามแฟนบอลทั่วประเทศอย่างไรครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมมันไม่ใช่ว่าเออคุณพระคิน เขาอาจจะไม่ใช่ครับ มันควรจะติดทีมชาติตั้งแต่อยู่โอลิมปิกลียงแล้วครับชุดใหญ่ฮะ เอราวัณนะครับต้องมาทนนั่งสำรองหรือมาเล่นอยู่กับยูยี่สิบสามเราอะในรุ่นเยาวชน และยังมีข่าวข่าวจะมายูยี่สิบเอามาทำลายทำไมเพราะคุณไม่รู้จัก continuity นี่ครับว่า ทีมเยาวชนคือทีมสมัครเล่นคุณดึงนักเตะระดับโลกมาเล่นทีมสมัครเล่นน่ะ เพราะเราไม่รู้จัก continuity เราต้องทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้อะ มันเสียใจขนาดมันน่าเศร้าใจขนาดไหนกับนักเตะระดับโลกแบบเนี้ย ที่เป็นคนไทยเราแท้ๆ ตอนนี้ผมบอกไว้เลยครับถ้าเราดึงเอราวัณมาอยู่ปีกนะดึงซินวาแม็กเซสมาปีก ดึงจูดซุซับเบลมาแล้วนะครับนิโก้เล่นวิงแบ็ก แล้วมีโกอุ้มหรือ นะครับ ใช้นักเตะอย่างเฟลิกซ์พาร์ทเค แอนเดอร์สคอกมาจากมันโม่นะสกอตคอนเฟเบิลตัวทีมชาติสกอตแลนด์เยาวชนนะ แล้วยืนเซนเตอร์คู่นะครับ พีรวัตรฟินบาวตัวทีมชาติเยอรมันเยาวชนนะ คู่กับนะครับโจนาธานเข็มดี ตรงกลางเรามีเบนเดวิดนะครับ มีเจ้ากันธนวัฒน์ นะครับแล้วมีเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตามีพี่เจชนาทิพย์ ผมบอกไว้เลยมันจะเป็นทีมที่น่าอิจฉาที่สุดในเอเชียที่จะซ้ำไปไม่ใช่อาเซียนนะ และทีมนี้ผมว่าชนซาอุได้และชนอุซเบย์ได้ด้วย เผลอๆนะทีมนี้เนี่ยเกาหลีกับญี่ปุ่นต้องเกรงเราด้วย เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเป็นไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครับไม่ใช่ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รุ่นของมินามิโนะ ไม่ใช่รุ่นของวาตารุเคนโด ไม่ใช่รุ่นทีมชาติญี่ปุ่นยุคปัจจุบันแต่เป็นรุ่นที่จะปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่น ในอีกรุ่นหนึ่งที่เขาเตรียมทีมมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ เด็กญี่ปุ่นตั้งแต่อายุสิบแปดถึงยี่สิบต้นเขาเตรียมไว้แล้วทีมหนึ่งอ่ะต้องเอาทีมชุดนี้ของเราไปชนครับ เพราะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เราฟาวแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมได้แล้วครับตอนเนี้ย ก่อนทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะครับ
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราเอ๋ย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โน ทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล ควอเทอร์นิตี้ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรออีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้องช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงเลยความได้ยินหรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา ง้อยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหียรอชมรอเชียร์ไม่เห็น เจ้ามา มัวน้ำเมนวอดวายวัวควายไรนาเอง
ถ้าคุณยังพอมีความเป็นมนุษย์ และคุณเป็นคนไทยเหมือนผมเนี่ย
ไม่ม
ผมหวังว่าคุณจะพอเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับ
ีใครเขา จัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียง ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โห เธอนินตี ฟุต ต้นสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี